ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นสูตรชาใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำบรรจุขวดนะคะสำหรับขายเนาะ ใช้น้ำตาลนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คอฟฟี่เมทนะคะสองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะหรือว่า สี่ช้อนชาเนาะเท่ากัน ถ้าเป็นช้อนโต๊ะก็จะง่าย น้ำชาที่เราต้มไว้นะคะ ประมาณห้าออนซ์นะคะ ค่ะสำหรับสูตรน้ำชานะคะ เป็นสูตรต้มชาของร้านเรานะคะ ก็คือใช้อัตราส่วนเท่ากับชาตรามือเลยเนาะ พอต้มเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาห้าออนซ์นะคะ อันนี้เป็นชาใต้เนาะ ใช้อัตราส่วนใบชานะคะ ต่อน้ำเท่ากันนะคะ กับใบชาตรามือตามสูตรร้านเราเนาะ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีการต้มชาก็ย้อนไปดูคลิปได้นะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นช้อนโต๊ะเลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะจะเท่ากับ สองช้อนชาแบบนี้นะคะ ส่วนนมข้นเราก็จะใส่สองช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อความสะดวก กลิ่นชานะจะมีความหอมมากๆนะคะ หอมชาใต้ เตรียมนมข้นจืดนะคะ เป็นใช้เป็นนมนกเหยี่ยวนะคะ สำหรับที่ร้านเนาะ สามสิบมิลลิลิตร จ้า ค่ะ แล้วก็ชงน้ำชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาหนึ่งแก้วนะคะ จะบรรจุได้หนึ่งขวดแบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่ขายเป็น Delivery นะคะ ตัวนี้ หนึ่งขวดพอดีเลยค่ะ ก็จะเทได้หนึ่งแก้ว อันนี้เป็นแก้วน้ำแข็งขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเทกันเลย ใส่นมนกเหยี่ยวนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ถ้าใครมีฟองนมก็สามารถใส่ฟองนมได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ชาไทยนะคะ อันนี้เราใช้เป็นชาปักใต้นะคะ เข้มข้น มีความหอมมากนะคะ แล้วก็มีความเข้มของชานะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวต้าจะให้พิกัดในการซื้อใบชาไว้ให้ใต้คลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ต้าก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะ โดยการกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องร้านนมเขย่าสอนสูตรชงน้ำฟรีค่ะ แล้วคลิปต่อไปนะคะ จะมาอัปเดตให้ฟัง ว่า <laughs> เราจะทำสูตรอะไรกันอีกดี
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ